งานบุคคลนะคะ รายงานค่าจ้างและเบี้ยนะคะ ก็คือเบี้ยขยันนั่นเองนะคะ HR905 นะคะ อาจจะเป็นรายงานนะคะที่แสดงนะคะเบี้ยขยันแล้วก็ฐานเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนนะคะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะคะบริษัทนะคะ กรณีที่เรามีบริษัทในเครือหรือว่าเรามีหลายสาขานะคะ เลือกดูทีละสาขาได้นะคะ ต่อไปนะคะเงื่อนไขนะคะให้รายงานเนี่ยโชว์ตามพนักงานที่เรานำเข้าประกันสังคม หรือว่าโชว์ตามรายชื่อที่พนักงานคนนั้นปฏิบัติงานอยู่นะคะ ในกรณีที่เรานะคะมีหลายสาขาอย่างเช่นนำเข้าประกันสังคมสาขา 1 แต่ว่าพนักงานนะคะช่วยปฏิบัติงานอยู่ที่สาขา 2 อย่างเงี้ยค่ะสามารถเรียก เงื่อนไขตรงนี้ได้นะคะแล้วก็เงื่อนไขต่อไปนะคะก็คืออาจจะให้โชว์รายงานนะคะพนักงานทุกคนหรือว่าเฉพาะฝ่ายนั้นๆ หรือว่าเฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการเลือกนะคะ ต่อไปเป็นประเภทการคำนวณที่จะให้รายงานแสดงนะคะ ก็จะมีให้แสดงรายวันนะคะ หรือว่าให้แสดงเงินเดือนเป็นรายเดือนก็ได้นะคะ กรณีแสดงทั้งหมดนะคะ ก็ติ๊กทั้งหมดแล้วก็ติ๊กพนักงานทุกคนนะคะ แล้วก็ กดแสดงรายงาน 1 ครั้งนะคะ รายงานก็จะแสดงนะคะ ชื่อสกุล ชื่อเล่นนะคะ วันที่พนักงานบรรจุ อายุงานของพนักงานนะคะ แล้วก็แสดงการคำนวณว่าพนักงานแต่ละคนนะคะ ใครบ้างที่คำนวณเป็นรายวันแล้วก็รายเดือนนะคะ ค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ เบี้ยขยันนะคะ แล้วก็จะโชว์ประวัติการปรับค่าจ้างล่าสุดนะคะ แล้วก็จำนวนที่ปรับ แล้วก็เบี้ยขยันที่ปรับล่าสุด แล้วก็จำนวนที่ปรับกี่บาทนะคะ ในรายงานนี้ค่ะต้องกดคำว่า export ก่อนนะคะ ถึงจะปริ้นออกมาได้นะคะ แล้วก็กดปริ้นตรงเครื่องปริ้นนี้ปกติได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเซฟนะคะเป็น Excel PDF แล้วก็ Word ได้ด้วยนะคะ